นิ่งอะสิหลับ
อ๋อนิ่งคือหลับใช่ไหม ถึงว่าเอาทำไมทำไมแบบทำมือแบบไม่ขยับ สงสัยเหมือนกันค่ะยายห่อเกี๊ยวเหรอฮะ
อืม
ห่อเกี๊ยวใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะช่วยลูกช่วยหลานค่ะ ยายเก่งมากเลย ทำไปก็หลับไปมันเพลินใช่ไหมยาย
อืม
เพลิน มันเพลิน เดี๋ยว หมุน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 แล้วก็ลูด ก็คือวันหนึ่งใช้เยอะไหม ใช้หลายถังไหม
แล้วแต่วัน
อ๋อแล้วแต่วัน
แล้วแต่มีลูกค้าน้อยเยอะ
อ๋อลูกค้าน้อยเยอะเออ
จำกัดไม่ได้หรอก
จ้ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าไม่หมดใส่ตู้เย็นได้ไหม
เออ
ไม่หมดก็ใส่ตู้เย็น เออ เยอะ โอ้ทำไมเหมือนแม่จังเลยแม่ก็ชอบแบบนี้แหละ
อืม
ชอบฟังวิทยุฟังช่องโน้นช่องนี้ คนมีอายุจะชอบแบบนี้เนาะ
มีวิทยุสองเครื่องอยู่ข้างใน
ใส่ อ๋อแล้วก็ใส่ถ่าน
ไปทานมาสิ
ฟังไปฟังมาถ่านก็หมด
กลางคืนเปิดทั้งคืนแหละ
อ๋อ
เปิดนอนก็หลับ
เออแม่ชอบฟังอะไรนะที่เขาแบบเหมือนเหมือนเหมือนเขาพูดเหมือนหมอลำอ่ะที่เหมือนพระเทศน์อ่ะเขาเรียกว่าอะไร
เทศเลย
เออเออเออเทศแหละเป็นเรื่องราวโน่นนี่นั่นอ่ะเป็นเรื่องราวแหละงั้นแหละ แม่ชอบฟัง
เรื่องราวลูกที่ไม่มีคุณ
ค่ะ เทศพระเทศแหล่แล้วก็ยายก็ฟัง บางทีก็เศร้านะเพลงแหล่บางทีก็เศร้าๆออกเศร้า
เศร้านะคือ มันจะเรื่องเศร้าหลักค่ะ
ๆเออนะเออแบบเวลาเทศแล้วเออทำไม
เออแบบพ่อแม่ตายไปลูกไม่ไปวัดไปวาออกจาก
เออเออเออ อืมแบบนั้นแหละ
เห็นลูกคนอื่นเขาไป
เออ
ลูกตัวเองอะ
อ่า
ออกมาวัดจะมาหากินกับลูกลูกไม่ไป
ค่ะ ประมาณนั้นน่ะมันก็เลยออกเศร้าๆค่ะเป็นโศกๆก็บอกแม่ทำไมฟังเศร้าจังเลย
เลยโศก
<laughs> เราฟังแล้วอุ๊ยมันเศร้าอ่ะ ฟังแล้วมันเศร้า
วังรู้ไหม
รู้ค่ะ ก็เป็นคนลาวนี่แหละเป็นคนบ้านไผ่เนี่ย
โอ
ฟังรู้อยู่พ่อเป็นคนอีสานนี่แหละแต่ว่าแม่
้
แม่แกชอบฟังไงแล้วก็เห็นมันเศร้าก็ไม่อยากให้แม่ฟัง
อืม
กลัวแบบแกจะแบบมันเศร้าอ่ะ เศร้าแกก็บอกพระเล่าเรื่อง แบบ ร้องเหมือนเป็นเรื่องราวอ่ะ
ว่าแต่คนไทยไม่รู้แล้ว
ค่ะ ถูกแอร์แล้วจะไม่ค่อยสบาย ก็เลยไม่ชอบแอร์ ร้อนแค่ไหนก็ไม่เอาใช่ไหม
เป็นไข้เป็นหวัด
อืมถึงว่าถึงว่า แม่แม่ก็เหมือนกัน คือไม่เอาเลยอะแอร์คือไม่เอาเลย
นอนนอนได้แต่มันเป็นหวัด
ก็คือนอน
เป็นไข้
ก็คือนอนแล้วไม่มีความสุขว่างั้นเถอะ
เออไอคอกแคก
อ๋อถึงว่าถึงว่ามันมันกันหมดนะคนสูงอายุจะไม่ชอบแอร์
นอนนอนได้สบายเย็นมา แต่มันมี หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกอ๋อ
อึดอัด